โอ้
น้องออกมาแล้วค่ะ
ยังกินเยอะนะ ขับจนเจ็บคอเลยอ่ะ
โอเค
กินตลกอ่ะ ไม่ตลก ไม่ได้มาดูสดเองแล้วก็ขำมาก
ข้างหลังก็จูบปาก
ไปตกใจเลยอ่ะ อะไรรู้ว่าเขาขำอะไรกัน แล้วแม่สวัสดีค่ะสวัสดี
กินแล้วกินได้ยินเสียงเอฟเฟกต์
ไม่ยอมกลับบ้าน
กินได้ยินเสียงเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า
พี่ก้อยนั่งมอเตอร์ไซค์อยู่กำลังมา
พี่อยู่อะไรกันเนี่ย เมาเสียงเอฟเฟกต์
มาทางไหนวะมอเตอร์ไซค์
โอ้ยเหนื่อย
ขำไม่ไหวแล้ว
อีกครั้งนึงอ่ะ13
13 14
14 มีนา ใช่ใช่เหรอ
มีนา
ไม่ได้อย่างเงี้ย
ใจละคือสาเหตุไม่ได้นอน
ล้างหน้าเหรอ
เข้ามาจากทางฝั่งนี้ ถ้าเรามาจากทางลาดพร้าวแล้ว
ไม่เป็นสิวเหรอวันนี้หน้าใสแล้วหายแล้ว
มีเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยเยอะเลยอ่ะ
ไม่มีแล้ว
พี่จุ๊บเขาสายตาสั้น
ใช่